ปูดปราดกันมา ไล่คอแบบไปเลือดเซาเปิดมาฮะ เวอร์ดิเดเฉือนไปหมดซันเมจิกมิสไซไปแล้วก็ถอยหนึ่งสเต็ปครับผม ฟาดลงย้อนต่อท่านมิคาโตะฮะ เดินไล่ตามติดกันมาสับเทนคิวผมส่วนนั้น เอฟ บี ซี ครับผมเรียบร้อยเฟิร์สบัตครับของที่ด้าน เอ็ม จี Trust ครับผม สกอร์ศูนย์หนึ่งครับ เปิดมาผมบริเดน อัดอีกแล้วรอบครับผม เทนโดของฝั่งดิโบเซลจัดการมาสล็อตไปฮะ มาสล็อตผมพลังโล่ระเบิดสกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ กระโดดตีเซนโอฟิเลสครับอีกหนึ่งที ส่วนด้านบนนี้ก็บริเดเชียนิดๆครับกระโดดลีมานิดหนึ่งครับแจ็คกี้ฮะ หนึ่งยอมต่อเทนโดมิวเซลครับเก็บเทนคิวอีกแล้วด้านล่างครับ ฝั่งนี้ตรึงกันไว้ก่อนฮะ ฝั่งนี้ไหลมาครับไฮวานั่นออฟสวอฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็เก็บไปเบลตี้ลงกับเคสคิวฟอสเซโลหนืดไว้เซนมาสล็อต โลนี่บล็อกรัวๆฮะ บล็อกเปิมไม่ไหวอ้าวสตาร์ทเมจิกมิสไซผมอัดเข้าหลังฟิชเชอร์ขั้นไว้ต่อฮะ สเปียร์ดาวเรนเจอร์ทิ้งไปผมแล้วทาวเวอร์ยิงกันไทยครับพยายามจะลากลงนรกแต่จะไหวหรือเปล่าเอ่ย ส่วนตรงกลางนี้ก็มีโคโตตายฟิเลตจัดการครับมาสล็อตก็ไม่รอดโดนดีโมเซลฆ่า สกอร์เป็นสามต่อสองครับ ด้านบนนี้ขึ้นมา เปิดมาพาวเวอร์คล็อกครับผม งามไปฟิชเชอร์ครับ เชือกคลามปาดลงไปใส่ด้านหลังฝั่งบูเบลบูเบลเรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับ ขอบคุณสีรุดด้วยนะครับผม support มา ยี่สิบห้า ดาวครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ซันไปเมจิกมิสซาฟอสโลยิงครับนิ่มๆใส่ด้านบูเบลคุกกี้มาจากด้านหลังครับคิวสแคตเตอร์ดึงย้อนมาต่อแล้วก็วาร์ปกลับเลยฮะ คูดาวสตันอยู่นะครับผมสำหรับด้านโดของเมจิกมิสซอยฮะ สเปียร์ยัดลงต่อครับผมซันสไตล์ปาดผ่านเข้าไปฮะ ทางด้านตัวของฝั่งเคสคิวเรียบร้อยฮะมันจะมีกด X ในกรอบครับผม บิงไซมาเฉือนใส่ด้านคิวครับโดนบิงสไตล์ย้ำต่อฮะไม่รอดครับ พยายามจะเล่นเป็นดิฟซอเบตแล้วแล้วโคโนเปิดมาซันสไตล์เมทิโอบดลงไปนะ เต็มหน้าด้านทีมฟุตซอลผมแต่ทีมฟุตซอลเลือดเด้งสู้อยู่ไม่ไหวผมเจอโคสแนปกระตุกรัวๆฮะ จะทีมผู้เชียร์หนีก็หนีไม่ได้ครับ วาร์ปแล้วอารีนาบัตเปิดไปซันสไตล์ครับผม แล้วก็ตีย้ำมันต่อใส่ด้านของฝั่ง เอฟ บี ซี ครับเอ็กโคสแลมเปิดมาสะดุดศอกครับแต่พาวเวอร์คล็อกจับเราไว้ได้แล้วก็มีดบอลจะเมื่อกี้เศษไปแจ็คกี้กระโดดรีเลือดไปก่อนฮะไล่ยิงใส่ด้านของเคสคิวเคสคิวถอยไปครับ สวอปยิงมาสตันเมจิกมิสไซย้ำต่อฮะ ทางด้านตัวของฝั่งไงฮะ คิวไล่แบบสวอปแล้วฆ่าผม โดดย้อนออกครับแจ็คกี้ฮะ ทางการนี้ครับผมทอยลีกูยกไปตรงกลางนี้ครับผมไล่หัวออกไปเอสซอเปิดมาฮะ ตัวของฝั่งบูมเบลครับผมถอยหรือเปล่าชิคเชดหลบครับมิโคโตะฮะ วาร์ปดึงอ้อมแล้วครับบูมเบลติดอยู่ในด้านหลังครับตายเรียบร้อยอารีนาบัตรไปฮะสเปียร์ยัลต่อก็รีบุมปาดครับผม ลิกกี้เข้ามามิงไซผมทางด้านของแจ็คกี้โคโนไปเลยครับฟาดเต็มๆแล้วก็คาตาลิซึมครับผมแต่ลิกกี้กระโดดออกไปได้ไม่ได้ติดทางด้านโคโนนะและโคสแลมเปิดไปใส่เต็มคุกกี้ช่วยด้านของแจ็คกี้ผิดเหลี่ยมนิดนึงครับ เอ็ม จี ทัดผิดคิวไว้ฮะเชคลาปาดผ่านมาย้ำต่อผมแตกสามครับตอนนี้ มาสล็อตแจ็คกี้คิวตายครับผม มาสแนปไฟแล้วก็เฟสเลตบอยครับ เปิดไปเผาคลอกย้ำต่อสเปียร์ยัดลงครับไม่ติดขอบฮะและนี่สวอปช่วยโดเรเจอร์ไปก่อนโดเรเจอร์หันมาอัดมัลติช็อตครับผมเมาหมัดแน่นอนแล้วแตกพ่ายหรอแจ็คกี้กระโดดไปฮะมอชเมื่อกี้เซสมาผมแต่ก็ยังล้มไม่ได้ดีฮะแล้วทางด้านของอินวอเกอร์ถอยจะตายครับผมส่วนด้านของแจ็คกี้ครับบูมเบลไม่รอดดับเบิลคิวนั่นดิโมเซลฮะสวอป บิงมาเฉือนย้ำใส่นั่นแจ็คกี้ครับฟิชเชอร์กดเน้นๆไม่ต้องโดดครับผมติดไซเลนนั่นเองฮะ เรียบร้อยครับผม และอารีนาไปสเปรย์ยันต่อคาตาลิซึมใส่เต็มครับที่ด้านของฝั่งลิกินี่แหละ เปิดปิดกันได้บอลนี้ชครามปาดผ่านกันไปฮะ ฝั่งทางด้านของไฮครับผม เอฟ บี ซี ถอยก่อนฮะ เปิดมาจังหวะที่ทริคเทรดครับผมอัดเต็มครับใส่นั่นบูมเบลฮะสเปียร์ผมยัด เอ บี ซี เข้าไปใกล้ฮะกาชลงไปใส่เฟลเลตวอยผมฟิชเชอร์ย้ำต่อฮะ กบอัพยิงมาผมสตันใส่โดนเจอร์โดนเจอร์สไลด์ไปจังหวะโดนซันบริดแล้วฮุกมาต่อครับบูมเบลน็อกแบกใส่ทางด้านโดของฝั่งเออเชเกอร์และนี้ครับลิกี้ครับทิกเทรดมาต่ออีกทีจะง้างโคโนเจอเอ้า ข้อพื้นครับผมทางด้านโดแจ็คกี้ครับยังไงต่อเป็นการสเปซหรือเปล่าแต่ตีดาวเรนเจอร์ตายแบบเสียนั่นเองจิตไปแต่ด้านหลังนี้โดนไขหนักผมคิวตายครับ ไม่มีครับก๊อกใหญ่ก๊อกเล็กครับผมแล้วตอนนี้ครับบอดี้ช็อตกวาดมาแจ็คกี้เรียบร้อยผมทางด้านตัวของฝั่งมาสล็อตถอยฮะ killing spree ของนั่น เอฟ บี ซี และนี้ไซโคนมา smoke screen ลงย้ำผมปาดเน้นๆมาสล็อตตายผมเข้าหลังครับแล้วก็เอ็กโคมาสองครับผมตามด้วยจะฟิชเชอร์ติด cooldown อยู่เนาะโทเทมไปแล้วก็ถอยอีกทีฮะ มีโกโตครับจะเข้าไปเหลาใส่นั่นบูเบล smoke screen แล้วทิกเชดปาดมา แล้วปาดย้ำอีกทีครับผม เรียบร้อยผมเจ้าเวเนตี้ครับขอได้มิโกโตะฮะ นี่แหละครับตามที่บอกคือ combo พลาดก็ไหลยาวฮะ เข้าใส่ครับผมครัมซิเนตดึงจับล็อกไว้พยายามจะคุกกี้ช่วยผมแต่หันไปผิดเหลี่ยมนิดนึงครับแล้วก็เฉือนนั่นฟีเลตตายฮะ ฆ่ารัวๆครับตอนนี้ลิกกี้ฮะ ตี tower ยังมาต่อครับทางฝั่งทีมบูมิสปอร์ตครับได้ tower บนนะแล้วก็ barrack ต่ออีกครั้ง เหนื่อยจัดเลยครับตอนนี้ทางด้านโดของฝั่งทีม เอ็ม จี Trash ครับผม มาแตกพ่ายอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ barrack ด้านบนของนั่น เอ็ม จี Trash แตกฮะ เงินนำอยู่ แปด เค ครับ บูมอีสปอร์ต ยิงระยะไกลครับ สไลด์ถอยออกมาครับไฮอารีนาบอลเจอแล้วสเปียร์ผมคาตาลิซึมหรือเปล่าไอ้การลงไปใส่ได้บูมเบลนี่ค่ะบูมเบลแตกพ่ายตอนนี้ หน้านี้บอลช็อตกวาดไปง้างมาจากโคโนหรือเปล่ามีเรื่องของเวนฟูอยู่วงนอกผมสวอปไปคาตาลิซึมครับผมใส่เต็มหรือเปล่าเคสคิวเป็นตัวตายตัวแทนแล้วผมเล่นดอลเจอร์ครับเข้าไปกันแล้วก็ยิงปาดหมดครับผมปาดหมดหน้าตาครับผมคิวตายแจ็คกี้ตายบีเคบีเปิดครับผมเดินเฟียเลตวางไอซ์วอลหนึ่งไว้ใส่ลิกกี้ครับลิกกี้ถอยออกมาก่อนครับผมกระสุนครับสแปมเคลียร์ไปตัวนั้นเฟียเลสก็ถอยย้อนไปฮะ ชครามปาด ทางด้านมาสล็อตผมจะบิงเข้าไปสเปียร์ไหมฮะคิดไม่ซื่อหรือเปล่ารอยครับ เข้าไปสเปียร์ไม่โดนผมโอ้โหเน่งๆครับเน้นๆ อี เอ็ม พี ระเบิดใส่ด้าน เอ บี ซี มานาหมดลิกกี้รอกระโดดใส่หรือเปล่ามาดิช็อตกวาดมาสับเน้นๆผมมาสล็อตหลังขาดครับ เอ บี ซี จัดการไปผม Unstoppable ตีนั่นบาแรกตรงกลางครับผม You guys
Dire's middle barracks are under attack.
you gonna say call จี จี
Dire's middle barracks has fallen.
ยังครับผมยังแข็งแกร่งแข็งแกร่งฮะ เอ็ม จี Trust เอ๊แต่ทางด้านโลของฝั่งทีมบูมครับไม่ได้ดันด้านขวาต่อฮะด้านล่างต่อครับ อาจจะ play safe ไปก่อนครับเน้นเก็บเนียนไป ทั้งๆที่มีทางด้านโลของฝั่งทีมซอ tank tower ให้นะ Echo Slam ก็ยังไม่ได้ใช้ผมเมื่อกี้ไฮ โผล่แหลมๆมานี่ครับ จะสวนแล้วครับ จะสวนหรือโดนสวนก็ว่าไปเอาสวอตมองเห็น แจ็คกี้แล้วก็บูมเบลเข้ามาเอาหน้าไปแนบเอ็กโคผมจะโดดมาฟาร์มครับเรียบร้อยไปครับแจ็คกี้แล้วฮุกครับผมพยายามจะหนีก็หนีไม่พ้นครับบูมเบลตายฮะ และนี่ครับผมเข้าบทย้ำต่อเนื่องคิวคิวไม่รอดผม mobility สูงมากครับ ทางด้านตัวของฝั่งทีมบูมอีสปอร์ตฮะ
Dire's bottom tower
อารีนาบัตรเปิดมา spear ไปเจอทิกเชดหลบไปครับผม ทอร์นาโดปาดย้ำต่อตามด้วยคาตาลิซึมครับผมส่วนนั้นมีคนต่อตายผมเจอคาตาลิซึมไปฮะซื้อเกิดมาผมทางฝั่งสแนปไฟเออร์แล้วตอนนี้ครับผมจัดการไปฮะ มาสล็อตแตกพ่ายมาจะช็อตกวาดมาเซนฟิเลตฟิเลตทอยครับ ใจต้องสู้ ใจต้องทน
Look at Dire's bottom tower there.
ตีครับผมทาวเวอร์ครับเลนล่างไปก็โบอัพมาสไลด์หนีครับทางฝั่งเคสคิว ยิงยับกันต่อฮะ
Dire's bottom tower is under attack. Dire's structures are fortified.
ทอร์โด อี เอ็ม พี ครับผม ไซโคหลบหนึ่งเยอะไปบอลทำกิเศษครับผมทีมเชนออกมาไม่ได้ผมติดกันนั้นโคสแนปครับใส่รัวผม เอฟ บี ซี ตายครับซื้อเกิดได้ครับ เอฟ บี ซี ทางด้านโดของฝั่งมาสล็อตซื้อเกิดฮะฟิเลส ฝันด้านโดของเอ่อแจ็คกี้ผมสไปเดอร์เลครับ ตอบส่งกลับบ้านไปผมฝั่งดอร์เรนเจอร์ครับบูม ขึ้นมาเฟเชอร์มาติช็อตกวาดไว้ใส่เต็มผมละลายครับบูมเบล แล้วด้านนี้ยิงยัดลงต่อผมเสริมบูเบลเรียบร้อยไปคาตาลิซึมครับอัดตรงต่อขี้ครับผม ทางด้านของเคสคิวเรียบร้อยฮะและนี้มันชอนสแปมปาดมาเอ็กโคสแลมเปิดอัดเข้าไว้ผมทางด้านของแจ็คกี้ฟิเลตครับแตกพ่ายบอลแล้ว จี จี ฮะ ไม่ไหวผม โอ้โหบูมิสปอร์ตนี่โถมยับยับผมดาวเรนเจอร์ยิงแบบฟรีๆมีเวนฟูเซฟให้อิ่มอร่อยกันเลยทีเดียว คอมโบใหญ่พลาดนี่คือแตกยาวครับ ฆ่าไป สิบสาม ตัวตายศูนย์แล้วโดเรนเจอร์ เกมนี้เวนโฟแบบพยายาม เป็นตัวตายตัวแทนนะ คือไม่คือไม่แหลมค้ำแนวหน้าก็ ก็อยู่แนวหลังคอย swap ให้ทางด้านตัวของฝั่งโดเรนเจอร์เนาะนะครับ และลิกิยืน mid lane กับทางด้านอินโวเกอร์นี่คือเป็น เป็นเรื่องปกติของ patch นี้อยู่แล้ว เพราะว่าลิกิรีเลือดมันเยอะแล้วก็ก่อเยอะ damage ของอินโวเกอร์ในช่วงต้นนะ น้ำกับลมมันทำอะไรไม่ได้ผม และอินโวเกอร์จริง ๆ แล้วเนี่ยขึ้น Aghanim ได้ไวนะ แต่ว่าประกอบ combo มันลำบากเพราะว่ามีเวนฟูแล้วเป็นคีย์ผมคอย swap ออกครับนะฮะ และลิกิก็ timing item เป็นทางด้าน Diffusal Blade ไว้ผมทำให้ไล่ pick off ได้ง่ายๆฮะ จะมานั่งออก Force Staff ก็ไม่ได้อีกเพราะว่า เอ็ม จี Trust นี่ต้องไปออกของ Utility อย่างอื่นหลายต่อหลายตัวนะฮะ